โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำพวงกุญแจนะ เป็นพวงกุญแจ จากอนิเมะเรื่องคิเมสึโนะไยบะหรือ Dragon Slayer นั่นแหละนะ มีมาให้ทั้งหมด 5 แบบนะครับ 5 แบบสีสีนะ แบบแรกนี่ก็จะเป็นตัวเอกในเรื่องเลยก็คือทันจูโร่ รู้สึกว่าตรงด้านข้างนี้จะเป็นใส่หน้ากากนะ คือเป็นหน้ากากเป็นพวก แมวคือหน้ากากแมวญี่ปุ่นนะครับ เป็นแค่ตุ๊กตายางเท่านั้นนะ คือแบบไม่ใช่โมเดลหรอกเป็นยางอ่อนๆเองนี่ดัดได้เลยถ้าดึงนิดเดียวผมว่าหัวขาดเลยนะเนี่ย คือแล้วก็มีกระพวนกับสายมาให้ด้วยนะครับเป็นสีเดียวกันนะ เป็นสายยางนะครับ ก็ทำมายังไม่เหมือนนะคือทำมาแค่ดูออกว่าคือใครเป็นใครเท่านั้นเอง แต่ของที่ซื้อตามร้านค้าทั่วไปราคาถูกก็อย่างนี้แหละนะคืออย่าไปหวังอะไรมากมาย คือคนที่สองนี่ก็จะเป็นเนซึโกะนะครับ คือนี่ยางแข็งหน่อยนะเพราะว่าผมมันหนาน่ะนะยางแข็งหน่อยคือยางเลยแข็งหน่อย คือนี่ก็จะเป็นสีดำนะครับ คือตัวหนังสือเขียนเหมือนกันนะ โอเคเลยนะผมว่า คือก็เอาไว้ทำเป็นพวงกุญแจเล่นก็ได้นะ อ่ะมาดูคนที่สามกันบ้างแล้วคือคนที่สามนี้ก็จะเป็น เซนิสึ มาเป็นแบบสีเหลือง คือรู้สึกว่าสีกระพวนนี่จะเข้มกว่าสีของสายห้อยกุญแจนั่นเนี่ย อ้อลืมบอกนะครับคือตรงเท้าเนี่ยจะมีลักษณะอ่อนนะ คือถ้าขา เป็นลักษณะแบบนี้จะอ่อนนะครับ อ่อนนะ อ่อนสุดๆเลย ยางก็อ่อนด้วย บิดมากไม่ได้นะเดี๋ยวหัวจะหลุดเอา คือชุดนี้มาเป็นแค่ตุ๊กตายางนะครับ คนที่สี่นี้ก็จะเป็นอิโนสุเกะ ไอหัวหมู นี่ไงขาอ่อนมากเลย ก็คือถ้าขามาลักษณะแบบนี้จะอ่อนทุกตัวเลยนะ สีก็สีเทานะครับ สายสีเทากระพวนสีเทา ยางอ่อนๆนะดัดได้นะครับ ดัดได้นะ คือแต่อย่าดัดมากแล้วผมดูแล้วถ้าดึงมากๆหน่อย ยางขาดได้เลยนะเนี่ย อ่ะมาดูแบบสุดท้ายกันบ้าง แบบสุดท้ายนี่ก็จะเป็นกิยู นักดาบหน้าหล่อนั่นแหละนะ แต่มา ชุดนี้มาแบบหน้าตาจิ้มลิ้มดีมากเลย ตาใสแป้ว ขาอ่อนๆนะครับ ขาอ่อนนะทุกตัวขาจะอ่อนแบบนี้หมดเลย ดัดได้นะ แต่ผมกลัวจะดึงมากๆแล้วหัวมันจะหลุดเลยเนี่ยนะ คือกับพวนกับสายนี่ก็จะเป็นสีฟ้านะเหมือนกับทันจิโร่เลย หาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะแต่ว่าชุดนี้ก็ไม่ใช่ของเล่นหรอกมาเป็นแบบพวงกุญแจเอา มีมาให้ทั้งหมด5แบบครับ คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ